ใส่กำลังใหญ่
ปลานวลจันทร์
แต่อนาคตใหญ่แล้ว
ทำการสางเราครับ เอาแตกวะ
โอ้ยมันได้ปลา
จังใดก็แตกแล้วบางคน
โอ้
คนวานกับคน คนวานกับคนห่าวคนละคนนะคนงม
เอา
บ่าวเอ๋คือเก่าครับ
ตีลังกาบ่เป็น
เรียกปะตัวนี้กะ
ลองก่อน
อู้เลิกก็ตัวนั้นอีก
ว่าบ่หอดต่ำ
อืม
เลิก
บ่หอดเลยบ่
บ่
ให้ดึงตีนมาดิ มันดึงตีนมันยก ลากขึ้นมา
หามึงเหยียบมัน
มันสั้นนั่นบ่
ถูมันหาบ่ถึง ตั้งรักก็บ่ได้
โอ้เอาจอกมาใส่กับบ่แพ้เนาะ อีกจังไดเนาะ
กินนมซะอีก
เข้าถึงดี
โอ้ยแต่พ่อมันหลอดเก่งแล้วเนาะ หลอดอยู่ป่ะเนี่ย
บ่
ว่า
ไม่ดำ63อยู่
โอ้
พี่พี่ พี่พี่พี่หาเอา
เห็น
พี่
ละ ขามาถึงดินนะ
เกิดก็ถอดเนาะโอ้ยก็ลอยยากเลย
มีเห็นคือกันบ่
ว่าปั่นน้องนั่น
บ่ เอาหน่อยเห็นหลายกว่าติ
ยาท่วง
อย่า อย่าหาขา
ยาท่วงอยู่แล้ว
อืม
โอ้ย ปดตีนเนี่ยยกแขเลยสิใช่ มันทะละตอมเขาได้แข
โอ้
ไปเลย
ปนมาละ
ฮุบเข้ามาเลยบ่
เออ ถ้าปล่อยมันสิล่างไว้อีกก็
อ๋อตัวใหญ่ครับพี่น้องบาดเนี่ย โอ้
บ่อนี่น่ะใหญ่
ตัวใหญ่อยู่นี่เนาะ เอ
บ่อนกกระดุงได้มัน
อ
ปาทาหานลงจนเป็นทาเนาะ เป็นทาเลยปะ
มันได้กินขี้งานแถวๆนี้
หานตรงนี้จี
อันนี้ใช้เวลาใหญ่โดน
อืม
ป่านวลจันทร์
แต่อนาคตใหญ่แน่นอน
เงี้ยแนวอะไรเลยติ
อืม
ลาบเป็นว่าป่าเนี่ย
เฝ้าเฝ้าเฝ้าเดี๋ยวคนตาย
ป่านวลจันทร์นี่ลาบเป็นว่า มันป่นมาบอกพี่บ่าวหึงมันเป็นประเภทมันมาปล่อยเลย
อ๋อประเภทมั้ง
แสดงว่ารุ่นลูกมันแล้วเนี่ยซุ้มเนี่ย
เห็นบ่
แม่นครับแม่น
เอาไปไปใส่
โอ้ พี่ครับ ผลงานห้อง เหรอ บ่ไง มาเด้อผู้ใดอยากได้ไปตากแห้งพี่น้อง เห็นตัวใหญ่นะ เอาเลย ใครอยู่แล้ว
นี่กันวันจันทร์
เอาดินายสั่ง
เอานี่เนาะ
ฟังวิโรจน์ร้องดิ
อ๋อ
ปากเลยผม
ฮะ
สร้างบ่
โอ้ยเอาได้ปะเนาะ
มือแมคโครพูดไป
โอ้ โอ้
ก็บอกเอาหมองมันเป็นตัวมันปะ
มองไหน
มันจะมีอยู่คู่หม่องอะนะมันจะหนีมาอยู่แจนี่ฟรีนะคือว่า
เออเนาะ
ของมันเงียบๆเลยนะ มันจะตายบ่มันเป็นยังไง
อย่าตายเถอะ
บ่ดอกธรรมชาติ
ตอนนั้นมีแต่มันผู้เดียวนะคุณใหม่ๆนะเด่นปั่นอย่างนะพวกนี้โดน
ต้นนี้บ่
แม่นครับนั่นละ
ตอนนี้เนาะ
กว้างๆนั่นละ
โอ้แตกบ่เนาะนี่คนเลย
โอ้ยของแล้วของแล้ว
อื้อหือ ใส่
ของยา
บ่ของดอก
ไปแล้วไปแล้วเอา
โอ้เออ
โอ้ย บ่งามปานใด
สมเป็นเคย
ไปแม่สุมาไซป่ะนี่
ป้าดงดิบอยู่ไหมเรื่องน่ากังวลใจนะครับเศร้าใจ แล้วก็ใจหายนิดนึง หลังจากที่ตึกป่า อยู่โคกหนองนานะครับ ตึกป่าแล้วก็ลืมถอดนาฬิกาปกติผมจะบ่ถอดนาฬิกา เป็นนาฬิกาเรือนแรกที่ผมใส่แล้วก็เป็นเรือนที่ ถือว่ามีราคาสูงที่สุดในชีวิตผมที่ผมเคยซื้อนาฬิกาใส่มานะครับช่วงที่ผมไปเป็นนักเรียนนักศึกษาฝึกงาน ไม่เรื่องน่าเศร้าใจนั่นก็คือ หลังจากที่ผมตึกป่าแล้ว กลับขึ้นมาอีกเทื่อนึงนาฬิกาอยู่แขนหายนะครับ ก็เลยบ่ย่อท้อต่อการ เสียความรู้สึกตรงนี้ หลังจากที่เช็คไทม์ไลน์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว รู้สึกว่า นาฬิกาจะอยู่รอๆประมาณนี้นะครับ หลังจากเช็คตามคลิปแล้วนะครับ เพราะว่าในคลิปช่วงที่ผมตึกป่าอยู่นะ มันก็ยังเห็นอยู่คลิปบันทึกไว้ปุ๊บ งุ้มไปงุ้มมา ยกแขนอีกครั้งหนึ่งนาฬิกานั้นหายไปจากข้อมือเลย ก็เลยมีความหวังว่ามันน่าจะเห็นนะครับ เดี๋ยวผมสิเอาไทม์ไลน์ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ในช่วงที่ผมงุ้มก่อนหน้านี้ เบิ่งไทม์ไลน์ก่อน เราจะมาเบิ่งวิถีชีวิตจริงนำกัน
เกิบก็บ่ถอดเนาะโอ้ยมันก็ลอยยากเลย
บ่
บ่ปั่นน้องนั่น
บ่ อันนั้นเห็นหลายกว่าติ
ยาท่วง
อยู่รอดเลยพี่น้องเบิ่งในไทม์ไลน์เนี่ย ผมมีความหวังมากเลยครับ มีความหวังกับมันมากเลย
นี่ ช็อตนี่แหละ
รอดนี่เนาะ
แม่นช็อตนี่แหละอยู่นี่แหละ
ซื้อนี่เห็นซื้อได้ปะ
นี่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 
เฮ้ยลงลงลง อ้าวอ้าวอ้าว อ้าว ลง ฮะ
ได้แล้ว
ลง บุญญาวาสนามีเดียว โอ้ยไม่ได้พ่อเล่น ผมกังวลใจเลยหลังจากที่ผมขึ้นไปแล้วผมกังวลใจ โอ้ยลงมาเห็นเลยไหม ฮะ พี่น้อง พี่น้อง อันนี้เป็นเรื่องจริงครับ เป็นเรื่องจริงเหตุการณ์จริง ถ้าเขาบ่ได้บันทึกคลิปตอนนี้เขาตึกป่าไว้คือสิบ่ได้เห็นบ่ดอก
บัวบ่เห็น
อันนี้ก็เลยเช็คตามไทม์ไลน์มา ช่วงที่เขางุ้มป่าอยู่น่ะอยู่แขนมันก็ยังมี แล้วพอเดี๋ยวแขนลงน้ำอีกเทีนึง ยกขึ้นอีกมันหายไปก็เลยเช็คตามคลิปที่ผมเปิดให้พี่น้องเบิ่ง นี่ครับนี่คือเรื่องจริงเหตุการณ์จริง โอ้ดีใจหลายครับ ดีใจหลาย บุญญาวาสนายังมีครับ บุญญาวาสนายังมี โอเคครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับ ถือว่า โอ้มันแปลกได้หน่วงหน่วงพอดีเอ็นลงไปปุ๊บเอาตีนเคลียร์ปั๊บโอ้แม่นเลยเบิ่งตามภาพนะ
นี่
นี่คือเหตุการณ์จริงพี่น้องครับ กล้าสาบานเลยครับว่าไม่ได้เตรียมอะไรครับ <laughs> พี่น้องสิว่าปาฏิหาริย์มันบ่มีจริง ปาฏิหาริย์มันมีจริงครับ ก่อนที่ผมสิงม
เป็นจั่งใดก่อคือว่านาฬิกาเสีย
มันเป็นเหตุการณ์ที่ตอนที่ตึกปลานะผมยังบ่รู้ตัวเลยเด้ครับช่างโลด
มื้อเช้านี่หั่น
อย่างที่บอกให้ฟังหั่นล่ะ ผมบ่รู้ตัวหยังเลยว่านาฬิกาหลุดออกจากแขน
ครับ
ตอนนี้ตึกปลาเขาก็ตึกนำกัน พอดีขึ้นมาปุ๊บ
แม่น
เอ้า นาฬิกาไปไสบังเอิญบ่รู้ตัวเลยตลอดบ่
บ่รู้ตัวเลยเนาะ
รู้ตัวว่า
โอ
มันหายเล้ย ก็เลยกังวลใจ
ช่างโลดก็บ่ได้สังเกตเดะ
ผมก็เลยไปงุ้มเที่ยนึงแล้ว
อา
บ่ได้บอกไผ ว่าสิไปงุ้มก็แค่ไปย่างไปส่องเบิ่งซื่อ
อืม อา
ก็เลยไปงุ้มเบิ่งงุ้มผัดไปงุ้มในโซนที่มันลึกๆพุ่นน่ะมุดปอดมุดปอดมุดปอดอยู่
อืม ครับ
ผู้เดียว
ครับ
งุ้มเบิ่งแล้วโอ้บ่คือดอกใจหาย คือมันเป็นความรู้สึกที่
อืม แวบเลยแม่นบ่
มันเป็นนาฬิกาเรือนแรกที่มันก็ถามว่ามันมีราคาแพงอิหยังบ่มันมีความคุณค่าหยังอิหยังบ่มันห่างแล้วล่ะมันเก่าแล้วล่ะ
ครับ แม่นบ่ อืม
มันเก่าแล้ว มันเก่าแล้ว
โอ้ นี่เนาะ
แต่นึกดีๆว่า ใส่มาหลายปี
โอ้
4-5 ปีแม่นบ่ครับ
ป๊าดโธ่
มันก็เลยเป็นความรู้สึกที่ โอ้ มันติดคิงเข้ามา มันมีความทรงจำหลายๆอย่างมันก็คือแบบ
ความผูกพันเนาะ
แม่นครับ มันก็คือของที่เราฮักหั้นล่ะไป
อืม แม่
ก็เลยใจหายนิดนึงว่า
นๆๆ
โอ้ มันคือเหี่ยวะจั่งซี้นะ
อืม
ก็ทำใจแล้วว่าน้ำลึกขนาดนี้นะครับ
ครับ
มันคือสิหาบ่เจอเนาะ
อ
ก็เลยืบังเอิญนึกขึ้นได้ว่าเคยมีประสบการณ์ครั้งหนึ่ง
ม ครับ
ตอนไปบินโดรน
ครับ
ไปบินโดรนอยู่ในป่าแหม
ครับ
โดรนไปตบต่ำกงไม้แล้วสัญญาณหายปุ๊บ
อืม
บ่เห็นบังเอิญ
ครับ
เราก็ไปเช็คไทม์ไลน์โดยที่ เราบันทึก
ครับ
ไว้ในจอว่าช่วงเนี้ย
ครับ
แล้วช่วงสัญญาณมันขาดหายนะมันตกอยู่ซื่อใด
อ
ก็เลยไปืเช็คเบิ่งว่าเฮ้ยมันมาจั่งซี้จั่งซี้พอดีมันบันทึกภาพเนาะ
ม ครับ
แล้วมันหายแวบไปก็เลยคำนวณพื้นที่เบิ่งว่า มันต้องตกซื่อนี่แหละก็เลยย่างหา
อื
ก็เลยพ้อ อันนี้ก็เลยบังเอิญว่า
ม
อยากรู้ว่าตอนที่เราอยู่ในคลิปเนี่ยเรายังใส่บ่นาฬิกานะ
ครับ
บังเอิญถ่ายคลิปอย่างที่เปิดไทม์ไลน์พี่น้องเบิ่งว่าช่วงเวลาหนึ่ง ตอนไปงุ้มปั๊บ
ครับ
ยกแขนขึ้นมามันก็ยังเห็นนาฬิกาอยู่
อื
แล้วอีกพักหนึ่งเอาแขนลงไป
ม
มันหลุดโดยบังเอิญยกขึ้นมามันบ่เห็นเอ้า ก็แสดงว่ามันอยู่ในบริเวณแห่งนี้แหละประมาณนี้แหละอะนะ
โอ
บังเอิญ้ นะครับ แต่ว่าตอนแรกอะบ่ได้นึกถึงจุดนี้
อื ม ครับ
ใจหายเลย
คือ ไปงมมั่วๆว่าเถาะ
งุ้มมั่วๆครับ
ที่แรกนั่น
อ๋อมันตื่นเต้นเนาะตกใจเนาะแบบว่า
<laughs>
มันใจหายไหมครับ
ครับ เออ
ก็เลยไปมุดปอดเอาตีนเคลียร์อยู่น้ำเพียงเพียเอาตีนเคลียร์อ้ยู่ผู้เดียว
โอ โธ่ อื
หลังจากที่มาเบิ่งไทม์ไลน์แล้ว
ม ครับ
จับตามเบิ่ง
อืม
ลงไปปุ๊บบาดเดียวอย่างที่พี่น้องเห็นในคลิปล่ะ
ครับ ครับ
ลงปุ๊บ การระยะแล้วว่ามันประมาณนี้
อืม ครับ
เอาตีนเคลียร์
อืม
พอเลยไหมครับ
โอ
พอเลยมันก็ยกขึ้นอันนั้นคือภาพจริง
้
บอกพี่น้อง
คือเอาตีนเคลียร์แล้วพ้อเลย
แม่นครับเพราะว่าเขากาจุดแล้วว่าอยู่เลาะนี่ช่วงที่มันหายไป
ครับ โอ
เพราะว่าช่วงนึงที่ผมย้กแขนขึ้นมามันยังเห็น
ครับ
สักระยะหนึ่งผมเอาแขนลงไปปุ๊บ
ครับ
ผมจับขึ้นมาจับห่วงสิ
อา
มันหายไป
อืม
ก็เลยกะว่ามันสิอยู่ในบริเวณแห่งนี้แหละ
ครับ
ต้องบอกให้พี่น้องเลยครับว่าคลิปนี้บ่มีการเตรียมช่างโลกก็เห็นอยู่นะครับ
อืม แม่นเห็นเห็นเห็น
ช่วงที่ผมตกใจเอ้ยไปไสไปไสจังซี่นะครับ
แม่นแม่นแม่น มันสิของแหแม่นบ่
จังว่าจังว่าครับ
คิดว่าต้องของแห
ครับ แต่เราบ่รู้สึกตัว
แม่นตอนเจ้าไปปลดแหออกจากหินนั่น
ครับ เอา
อืม
ขอบคุณพี่น้องครับที่ติดตามฮักแพงบ่าวเอทีมงานบ้านนาครับมื้อนี้ก็บรรยากาศอบอุ่น
ครับ อืมเอา สาธิตอันวิธีอันเห็นที่แรกเนี่ยเอาตีนเคลียร์
เอาตีนเคลียร์เนาะ
เออ
ตอนเอาแรกๆตอนไปหาผู้เดียวน่ะก่อนที่สิมาเช็คไทม์ไลน์น่ะ
เออ
น้ำลึกๆกันบ่
เออ
มันงุมบ่ได้อยู่แล้ว
เออเออโอ้หลับตาพร้อมแม่นบ่
อยู่ในน้ำเอาตีนเคลียร์อยู่ในน้ำน้ำอยู่ทั้งเนี้ย
<laughs> เออ
ก็เลยตัดสินใจว่าเอ้ยเฮ้ยนึกขึ้นได้ว่า
อืม
เขาเคยโดนเฮียเทียเสียเทียนึงแล้ว
ครับ
เขาต้องเช็คไทม์ไลน์ตามคลิปวิดีโอ
อ
ว่าในช่วงที่เขาบันทึกเจ้าของเนี่ย
ื ม
มันยังมีอยู่ในแขนบ่บังเอิญเนี่ยยังที่พี่น้องได้เบิ่งหั่นล่ะ
ครับ
ก็เลยว่า มันอยู่ในห่วงระยะเวลานั้นอยู่ในจุดๆนั้น
อื
ลงไปเลย4จุด
ม
ลงไปปุ๊บความรู้สึกโล่งโอ้ดีใจหลายนึกว่ามัน
อา โอ๊ย
ใส่มา 4-5 ปีครับ
ฮ้อง ฮ้องว้ายว้ายอยู่ซั่น
ฟังไว้เลยครับ พี่น้องความรู้สึกนี่มันเป็นอย่างที่บอกบ่ถูกครับช่วงที่มันหายไปมันก็ใจหายครับ
แม่นๆๆแม่นๆนั่นแหล้วเนาะ
มันอาจจะบ่ได้มีคุณค่าอย่างใน
อืม
มากมาย แต่มันเป็นความรู้สึกดีๆที่เฮาใส่ถามว่ามันบ่ได้มีอิหยังเลยมันแตกมันห่างหมดเลยครับ
ว่า อืมแม่นบ่โอ้
นะครับแตกห่างหมดเลยครับ
นาฬิกาเรือนนี้หั้นยี่ห้อหยังเกาะ
ยี่ห้อ Casio ครับ
คัสโอ้โฮก็คักกันแหล้วเนาะ
ตะกี้เอาตรงๆแล้วประมาณราคาประมาณ4,200 ถือว่าเป็นครั้งแรกที่อยากใส่แล้ว
4,200 เนาะ ครับ
จะตั้งใจใส่มันก็ดีที่ได้ใส่ได้โดน
อืม
4-5 ปีแล้วตั้งแต่เป็นนักเรียนพุ่นครับ
ครับ ครับ
มีโอกาสไปฝึกงาน
อ
เป็นนักศึกืษาฝึกงานก็คืออยากให้ของขวัญเจ้าของเอาง่ายๆว่า
ม โอ้
ตอนนั้นเขาก็มีเงินเดือนโดยการฝึกประสบการณ์วิชาชีพทางบริษัทเขาก็จ่ายเงินเดือนอยู่แล้ว
เก็บเงินซื้อเนาะ ครับ ครับ
ก็เลยอยากให้ของขวัญเจ้าของว่าเอ้ยอยากได้หยังใส่สักนาฬิกาใส่ดีๆแม่นเฮาซื้อเหรียญละ100ใส่มันก็แค่แป๊บเดียว
อืม แม่นครับ
กับผมโดยส่วนตัวผมก็จะเป็นคนบ่ติดแบรนด์อยู่แล้ว
อื
บ่ได้ติดของแบรนด์เนมอยู่แล้วก็คือสไตล์บ่าวเอนี่ละ
ม ครับ
สไตล์ผ้าขาวม้า
อืมบ้านๆนี่เนาะ
ติดยามครับบ่ได้เป็นคนติดของเหล่านี้อยู่แล้วก็เลยตัดสินใจว่าถ้าเฮาสิซื้อน่ะเฮาต้องใส่ให้มันคุ้มค่า
อื ม ครับ อืม
ซึ่งจริงๆแล้วมันก็คุ้มค่ามากๆเลย
คุ้มค่าแล้วเดะเนาะ
ตั้งแต่เรียนหนังสือจนได้เฮ็ดงาน
สี่ห้าปีมาเนี่ยคุ้มเดะเนาะ
ตั้งแต่เรียนจนได้ทำงานนะครับยังสิใส่อีกไปจนมันพลีชีพพุ่นล่ะครับ
ป๊าดโธ่ แม่นบ่
ถามว่าอยากเปลี่ยนบ่บ่มีความรู้สึกว่าอยากเปลี่ยนเลย
โอ
เกือบได้เปลี่ยน
้ แม่นบ่
<laughs> ขอบคุณพี่น้องครับที่ติดตามฮักแพงบ่าวเอทีมงานบ้านนาครับ
<laughs> ครับผม
เอาบรรยากาศอบอุ่นในคนหน้าให้เบิ่ง
ครับ
ขอบคุณทุกท่านแล้วก็สวัสดีครับ
ครับ